ขอบคุณแบบนี้ในเชิงจิตวิทยาผู้ได้รับคำขอบคุณจะรู้สึกดีค่ะ นั่นก็คือการขอบคุณในเชิงบวก เชิงสร้างสรรค์นะคะ มันต่างกันยังไงคะ การขอบคุณในเชิงบวกเชิงสร้างสรรค์กับอีกแบบหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่เราขึ้นไปบนรถสาธารณะ แล้วมีคนช่วยเราถือของ หรือว่ามีคนลุกให้เรานั่งแบบนี้นะคะ การขอบคุณปกติหลายท่านก็จะบอกว่าขอบคุณมากค่ะ รบกวนแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่เสียสละ ขอบคุณนะ เอ่อ ขอโทษนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะแบบรู้สึกเกรงใจอ่ะ อันนี้ก็ยิ่งในสังคมไทยด้วยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ โอ้โห ทำให้สบายขึ้นเยอะเลย ขอบคุณมากนะคะที่ทำให้สะดวกขึ้น อย่างเงี้ยนะคะ จะมีผล อันนี้เป็นงานวิจัยนะคะ ในเชิงจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยโตรอนโต ประเทศแคนาดา ที่เขาสำรวจจากกลุ่มตัวอย่างในการเก็บข้อมูลในงานวิจัยค่ะ ที่จริงแล้วคนที่เขาทำอะไรให้คนอื่นเนี่ย เขาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกค่ะ แล้วก็ไม่ได้เซนซิทีฟมากนักกับคำขอบคุณ แต่ว่าเขาวิเคราะห์เชิงลึกค่ะ เชิงจิตวิทยาว่าอันไหนทำให้รู้สึกดีมากกว่ากัน แล้วก็สรุปผลมาว่าการที่ผู้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแล้วทำให้ผู้ที่กระทำอะไรให้เนี่ยรู้สึกว่าเขาได้เติมเต็ม รู้สึกว่าคนที่เขาทำอะไรให้เนี่ยมีความสุขมากขึ้นเนี่ย ตัวเขาเองก็มีความสุขมากขึ้นไปด้วย แต่ถ้าคำขอบคุณที่มาพร้อมกับการขอโทษ ขอโทษที่รบกวนนะ ขอโทษที่ เอ่อ ทำให้เสียเวลานะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่างเงี้ยนะคะ คือมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ในผลงานการวิจัยเขาบอกว่าความรู้สึกเป็นสุขของผู้ที่กระทำให้นั้นน่ะ มันจะน้อยกว่านะคะ ดังนั้นถ้าเราจะขอขอบคุณใครจากนี้ไป ซึ่งมนุษย์มงคลรวยเฮงเก่งดีก็ขอบคุณกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ให้ลองเปลี่ยนประโยคต่อท้ายว่าขอบคุณนะคะ ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยเหลือ ทำให้ตอนนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างสบายโล่งดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่ามีพลังงานเยอะขึ้นจังเลย อะไรแบบนี้ค่ะ คือทำให้เราให้เขารู้สึกว่าเราอะได้ความรู้สึกที่ดีขึ้นจากการกระทำของเขา ก็จะเป็นพลังงานบวกทางผู้ที่ทำอะไรให้เรานะคะ ทั้งที่เขาไม่ได้หวังผลอะไรอะนะ แล้วก็คำขอบคุณของเราก็ยังช่วยเติมความสุขให้กับเขาด้วยค่ะ ลองนำไปใช้กันดูนะคะ